CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Cat ไฟว์ Shop สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Cat ไฟว์ กับรายการ Cat ไฟว์ ไอ ที มาพบกับพวกเราสองคนครับ พี่เอกพี่ก๊อฟนะครับที่จะมาแนะนำเทคนิคด้านไอทีนะครับ
ครับ
วันนี้อะไรดีครับเฮีย
วันนี้ปกติทุกคนน่ะใช้ Map จะใช้เป็น Google Map ใช่ไหม
อ่าโดยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ขนาดใช้
อ่า Google Map
iPhone ยังใช้ Google Maps เลย
อ่า แต่จะบอกว่าเดี๋ยวนี้แอป Map ที่เป็น Apple Map
อ่า
เขาพัฒนาแล้วเว้ย
เหรอเขาพัฒนาแล้วเหรอเป็นไง
ใช่ใช่
มีรูปแบบอะไรบ้าง
คือตอนนี้มันเป็นแบบ ทรี ดี ถามว่าเมื่อก่อนเราเคยนำเสนอไปไหม
อืม
เราเคยนำเสนอไปในเรื่องของตรงนี้
อืม
แต่ตอนนี้พัฒนาล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า เป็นยังไง ไปดูกัน
อืมเดี๋ยวไปดูกันครับ
อืม เนี่ยครับ อันนี้ผมจะเป็น iPad นะเออ
อ่า
เพราะว่าถ้าเป็น iPhone มันไม่ไหวครับ จอมันเล็ก
อืม นะ เหมาะกับเราใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าเราเป็นคนที่มองการไกล
<laughs> เริ่มแล้วเริ่ม ต้องบอกหน้าจอใหญ่จริงๆ หน้าจอใหญ่ก็คล้ายๆกับตัวพวกตัวอ่าแท็บเล็ตบนไอเอ่อรถยนต์นะ เพราะว่าหน้าจอบนรถยนต์ก็เป็น
อ๋อ
Apple CarPlay ก็เป็นแบบจอใหญ่
อ๋อใช่ใช่ ถ้าเกิดในกรณีที่คน เอ่อ คุณอะต่อ Apple CarPlay ขึ้นไปบนรถ
เบรกขึ้นไป
มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้
อ่า
ใช่ ถ้าเกิดคุณใช้แมปแผนที่ของ Apple นะ
อืม
อ่า เนี่ย เราลองใช้กันดูเลย
ไปที่แอปนะ แอป
ไปที่แอปแผนที่
อ่า แอปแผนที่ตรงนี้นะครับ
เปิดปุ๊บ นี่นะครับ พอเราเปิดแอปมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นตรงนี้ แล้วเราดูในส่วนของ Toolbar ด้านบน
อืม นะครับมุมขวา
อ่า
มุมขวา มุมขวาที่ชี้อยู่
อ่า กดตรงนี้นะครับ เราเลือกเป็นในเรื่องของการสำรวจ หรือว่าจะใช้เป็นการขับรถก็ได้แล้วแต่
อืม
แล้ว แล้วแต่
อ๋อ ก็หมายความว่าเดิมเนี่ยเราเข้าใจว่ามันมีแค่ layer เดียว จริงๆ มันมีทั้งหมดสี่ layer เลยนะ
อ่าใช่
อ่า
แล้วก็ส่วน layer ที่เป็นดาวเทียมอ่ะเราเราอาจจะเห็นใน
อ่าไหนก็ดูดิ ก็ดู
ใน ในของ นะฮะ
Google Map เฮ้ย
ใช่
ใช้ได้นะ
ใช่
นี่นี่นี่ก็มีเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่มี
ใช่นะครับ
อ่า
คือเขาพัฒนาแล้วนะตอนนี้นะครับอ่ะ
อ่า
ผมจะเลือกเป็นสำรวจ ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการขับรถ เราใช้กับ Apple CarPlay
อืมอืม
อันนี้จะดีมากนะครับ
อืม
อ่ะ ผมขอเป็นสำรวจนะครับ นี่เห็นไหม นี่ถ้าเรา ถ้าเราดูเนี้ย จะดูเผินๆเนี้ย ก็จะเป็นในเรื่องของ ทรี ดี แบบนี้เหมือนกัน
อ๋อ นี่เป็น ทรี ดี เลยนะ
อืม
อ่า นี่เป็นก็คือเกิดใช้งานโหมดสำรวจก็สามารถดูเป็น
นะครับ
ทรี ดี ได้เลยทันที
ใช่ครับ ส่วนนะครับ ผมจะยังไม่ได้ตั้งนำทางนะแต่ผมจะเลือกไปที่วัดอรุณ
อ่า อ่า อ่า
ราชวราราม
ก็คือสามารถเลือกสถานที่ได้อ่านะครับ
ปึ๊บ อ่าเห็นไหมฮะ พอเราเห็นวัดอรุณเสร็จปุ๊บ เราก็มาดูตรงนี้ว่า
แล้ว
อ๋อ อยู่ตรงตำแหน่งนี้นี่เอง
อ่า
แต่ความดีมันคือตรงนี้อีก อ่ะ สมมติผมขอเลื่อนนี้ลงไปนะครับ
อ่า
ผมขยายในส่วนของวัดอรุณตรงนี้ ในเรื่องของตรงนี้นะฮะ
อืม
ผมจะใช้นิ้วสองนิ้วเนี้ย แตะไปที่หน้าจอนะครับ
นะครับ
ปึ๊บ ค้างไว้นิดนึง แล้วก็ อ่ะ ปึ๊บ นี่เห็นไหม
อ๋อ เขาเรียกปรับ ปรับการซูมเข้าไปอ่า
ปรับการมอง
อ่า มุมมองเลื่อนลงไป
อ่าปรับการมอง เห็นไหมฮะ
อ่า
นี่นะครับ อันนี้จะเห็นเป็น ทรี ดี เลย
อืม
จะเห็นเป็น ทรี ดี เลยเห็นไหมฮะ จะมีความนี้ชัดเจนมาก
อืม มีบอกชื่อด้วยนะว่า เอ่อ ท่าเรืออะไรอย่างเงี้ยนะเออ
ใช่ อันเนี้ย อันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่ถ้าเป็น Google คนอื่นอาจจะเห็นมองในเรื่องของมุม Google Street View
อา
อ่า แต่อันนี้คือเป็นของ Apple Maps
อา ๆ ๆ ก็คืออันนี้ก็ทำให้เห็นว่า เฮ้ย ฟังก์ชันของ Apple เนี่ย ในส่วนของ Apple Maps ก็มีมาในเครื่องเหมือนกัน ก็พอใช้ได้
ใช่ครับ
เผื่อใครกำลังสนใจ เอ๊ะ อยากจะลองเล่นก็ลองเล่นได้อา
ใช่อ่า
ก็ดู ดูได้สถานที่บางอย่าง
ใช่ แล้วก็ในเรื่องถ้าเราใช้เป็น Apple CarPlay แล้วเรานำทางแล้วใช่ไหมครับ
อืม อืม
เวลาที่เราผ่านสถานที่ไหนเนี่ย จะขึ้นเป็น ทรี ดี อย่างนี้เลย
อืม
เออ เป็นไงล่ะ
ก็อาจจะต้องลองดูนะ พอดีว่าบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ Google Maps เสมอไป อาจจะลองดู
ใช่
Apple Maps ดูบ้างนะครับก็ลองใช้ดูอาจจะชอบก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
อาจจะถูกใจก็ได้
และที่สำคัญตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าคุณใช้ Apple CarPlay แล้วคุณนำทางอยู่
อืม
นะครับ คุณสามารถที่จะสั่งงาน Siri ได้ว่าให้เขาเนี่ยเตือนในเรื่องของการจราจร
อืม อืม
ว่าเป็นยังไงบ้าง ช่วงไหนติดขัดอะไรยังไงบ้าง
เออ
ก็บอก Siri ว่า Siri เตือนการจราจร
อืม อืม
เพราะฉะนั้นขณะที่เรานำทางอยู่ เขาก็จะสามารถที่จะรับคำสั่งแล้วก็รันคำสั่งไปได้เลย
อืม นะครับ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่เราสามารถไปใช้งานของในส่วนของใครที่ใช้งาน iPhone อยู่
ใช่
นะครับ ก็ลองนำเทคนิคไปใช้งานกันได้ เพราะว่าปัจจุบันก็คือ Apple เองก็ยังมีแอปตัวนี้เป็นแอปพื้นฐานให้เราเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้งานได้ฟรีด้วย ที่สำคัญก็คือมีการปรับปรุงให้เป็น ทรี ดี ทำให้สะดวกใช้งานมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ครับ ลองดูนะครับ ลองดู เพราะว่าตรงจุดนี้ถามว่าถ้าเป็นในเรื่องของภาพดาวเทียม
อืม
อาจจะยังไม่เด่นเท่าที่ควรกับเรื่องของความเป็น
อา
ทรี ดี ตรงนี้
อืม
นะครับ สองศูนย์สองห้า เวอร์ชันนี้สุดยอด ยอมรับแล้ว ได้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  โอเค ผมชอบนะ
อืม และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ แต่ก่อนจะจากกันไปครับ พี่ก๊อฟมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่พี่ก๊อฟใช้เองและอยากแนะนำบอกต่อนะครับ ก็คือ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับ ที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยครับเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคชั้นดีนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปไหนเนี่ยเราจะพกไปเหมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายครับ เข้าห้องน้ำยังพกไปเลยนะครับ มีผลงานวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าตัวสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยสกปรกมากกว่าโถส้วมถึง สิบ เท่านะครับ เราจึงจะต้องเป็นต้องมีหาน้ำยาทำความสะอาดที่ทำความสะอาดฆ่าเชื้ออย่างชั้นดีนะครับ ปลอดภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ CLEAN ตอบโจทย์เลย เพราะนอกจากทำความสะอาดแล้วยังสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้นะครับ ทำให้ทำความสะอาดชั้นลึกเลยนะครับ มั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่ๆนะครับ ต่อมาก็คือความสะดวกครับ สะดวกก็คือเป็นขวดขนาดเล็ก พกพาง่าย มาพร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์ที่แถมในชุดนะครับ วิธีการใช้งานก็แค่ฉีดลงไปในผ้าครับ อย่างเงี้ยฉีดลงไปนะครับ แล้วเราก็นำมาเช็ด อย่าไปฉีดลงไปในตัวอุปกรณ์นะ ให้ฉีดบนผ้าและนำมาเช็ดนะครับทำความสะอาดนะครับ เช็ดไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทำความสะอาดนะครับ หรืออย่างเช่นในการก็คือตัวนี้ Apple Watch นะครับ อย่างนี้ก็เช็ดได้ทำความสะอาดได้นะครับ สะดวกกันในการใช้งานครับ พกพาง่าย น้ำหนักเบาด้วยนะครับ และสิ่งสำคัญจุดเด่นของเขาเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยยังไง เพราะตัวนี้ผลิตจากสารสกัดธรรมชาติ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มั่นใจได้ว่าปลอดภัยกับผู้ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งานผู้ใหญ่ที่แพ้ง่ายหรือเด็กนะครับ อันนี้เราบางครั้งเนี่ยเราจะให้สมาร์ทโฟนนะครับแท็บเล็ตให้คุณลูกเล่นนะครับเราก็ต้องหมั่นทำความสะอาดใช่ไหมครับนำตัว CLEAN เนี่ยไปเช็ดทำความสะอาดได้เลยนะครับ และไม่ต้องกังวลเรื่องของกลิ่นนะครับ บางคนเนี่ยเวลาใช้งานสารสกัดธรรมชาติแล้วจะพบว่ามีกลิ่นที่อาจจะรุนแรงนะครับ ต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีให้เลือกถึง สี่ กลิ่นด้วยกัน เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นมิ้นท์กลิ่นตัวดอกไม้นะครับ กลิ่นซากุระ และก็กลิ่น cool water นะครับ เราเลือกได้ตามความเหมาะสมนะครับ พี่ก๊อฟใช้เองแล้วมั่นใจว่าดีจริงนะครับ พี่ก๊อฟเลยนำมาจัดจำหน่ายผ่านแฟนเพจ Catch ไฟว์ นะครับ แล้วก็ Catch ไฟว์ Shop ใน Shopee นะครับ สามารถไปกดลิงก์ดูด้านล่างได้ครับ ก็ทุกคำสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการร่วมสนับสนุนช่องของเรานะครับ ในการพัฒนาคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยนะครับ ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ อยากขอกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Super Thanks นะครับ และกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch ไฟว์ ครับ